สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนนะครับนะ ล่าสุดนะครับ ขึ้นมาไลฟ์สดเพื่อแก้เกี้ยวครับ ว่ากูยังไหว เปิดเพลงให้ เอฟ ซี ดูนะครับ เสนอหน้ามาหน่อย ดำ ดำอะไร อีดำมาอะไร มึงเสนอหน้าเข้ามาหน่อย ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ดำมาลัย มึงเสนอหน้า มึงเข้ามาหน่อย เข้าใจปะนิทานนะ นิทานนะ ป่วยหนักเป็นโรคเวรโรคกรรม ปวดท้องปวดหัว เป็นโรคที่ทำท้องทำแท้งน้อง เวรกรรมมันตามทัน เข้าใจไหม ตอนนี้ป่วยหนัก อาการป่วยหนัก ถึงก็ต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู กันเลยเหรอ อีกไม่นานก็ต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู จะไปป่าช้าดีฝ่าไหม ไปเตาเผาดีฝ่าไหม นะครับ ขึ้นมาขึ้นไลฟ์สดแก้เกี้ยว เปิดเพลง เพื่อให้รู้ว่ายังอยู่ แต่จริงนอนซมอยู่ปวดหัว แต่ก็ต้องขึ้นไลฟ์เพราะถูกโจมตี ถูกไอ้อ้วน นะครับ ว่าป่วยว่าอะไร นะจริงขึ้นไลฟ์สิครับ ถ้าไม่ป่วยอ่ะ ขึ้นไลฟ์แบบโชว์หน้าตัวเองดิ ปากหมาเหมือนมันเมื่อก่อนดิ ปากหมาเหมือน สามสี่ วันที่แล้วสิ หึออกมาเล่าเรื่องเงาะใหม่สิ ออกมาเล่าถึงเรื่อง ดี เอ็น เอ ใหม่สิ เอาสิ โอ้โห ไอ้ไหลมึงยังไม่ลงไลฟ์เลย <laughs> ไอ้ไหล มันไลฟ์มาราธอน ไหนไหล ไอ้ไหลก็กำลังจัดหนักจัดเต็มอยู่เครียดเนี่ย นอนดูไอ้ไหลเครียดอยู่ นะ เครียด นอนดูไอ้ไหลเครียด อีดำมาลัยนะ มันไม่กล้าดูช่องผมหรอก มันบอกว่ามันกดติดตามผม เพราะว่ามันเข้ามาดูปุ๊บ มันก็โดนผมด่า โดนผมด่า อีดำมาลัยในนิทานเรื่องนี้นะ โดนผมด่า โดนผม โดนผมแฉ โดนผมอะไรเละเทะ มันก็เลยไม่กล้าเข้ามา คืออย่างนี้สิฝั่งผมนะ เรื่องคดีฟาร์มเนี่ย วันที่ สิบสาม สิงหาเนี่ยนะครับ ในนิทานเรื่องนี้ คือนางอะรู้ว่านางเนี่ย เพลียงพล้ำในวันที่ สิบสาม นี้ นางเลยเครียดรู้อย่าง รู้อย่าง สถานการณ์ที่ป่วยเนี่ย เครียดจนลงกระเพาะ คนเราเครียดลงกระเพาะมันก็จะปวดท้อง ปวดท้องมันก็จะขึ้นมาที่หัว ขึ้นมาที่หัว นะสิ เพราะฉะนั้นนี่คือการเครียดลงกระเพาะ เครียดที่หัวลงมาที่กระเพาะ เพราะอะไรพี่ เพราะรู้ว่าวันที่ สิบสามเนี่ยตัวเองเพลียงพล้ำ ที่เพลียงพล้ำเพราะอะไร เพราะปากมันเอง นะ ปากมันเอง คดีนี้นะครับ เบื้องบนเขาดูอยู่ นะครับ เบื้องบนเขาดูอยู่ นะครับ จริงไหมสิ เบื้องบนนะเขาดูอยู่ ไม่ใช่เขาไม่ดู เขาดูทุกอย่างอยู่ ครับ ไม่ใช่เขาไม่ดูนะครับเขาดูว่าเฮ้ย มันมันมัน ทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมต้องไปพูดทำไมต้อง เราเป็นผู้เอ่อเสียศูนย์นะทำไมต้องไป ดิ้นอะไรอะไรอะไรแรงขนาดนั้นคือข้างบนเขาดูอยู่ว่าทำไมอาการหนัก ไม่ใช่เขาไม่ดูนะครับ ฮะ นะครับไม่ใช่เขาไม่ดูเขาดูอยู่นะครับตอนนี้เขาดูทั้งสองฝ่ายเลย แต่ทีเนี้ยนะครับนะข้างเบื้องบนเนี่ยเขาดูหนักนะครับ เบื้องบนเขาดูหนักนะครับ ดูอย่างหนักหนักเลยทีเนี้ยเขาก็รู้แล้วว่า อ้าว อีดำมาลัยแม่งดิ้นขนาดเนี้ย แม่งมันมีผลนะพี่ครับมันมีผลในวันที่สิบสามนี้นะครับผมบอกเลยนะ มันมีผลในวันที่สิบสามนี้ นะครับผมบอกเลย นะครับเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับวันนี้นะครับนะสิ่งที่มันเกิดขึ้น ในนิทานเรื่องนี้นะครับ เอฟ ซี ผมเชื่อว่านะครับว่า สิบสามเนี้ยนะครับมีคนเป็นลมแน่นอน นะครับ มีคนเป็นลมแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นพี่ครับวันนี้นะครับพี่ เครียดนะครับป่วยหนักนะป่วยเครียดลงกระเพาะป่วยแบบ ไม่เป็นอันกินไม่เป็นอันนอนนะพี่ครับกินก็ไม่ได้คนอ่ะถ้าป่วยแล้วมันกินได้ก็โอเค แต่นี่ป่วยแล้วกินไม่ได้คือโรคเวรโรคกรรมเชื่อยัง นี่คือโรคเวรโรคกรรม นะครับ ป่วยจนกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายคล้ายจะเป็นลม นะครับตอนนี้นะถามว่าเครียดไหมเครียด เครียดไหมเครียดอย่างหนักนะครับตอนนี้เครียดอย่างหนักเลยนะ ไม่ใช่ไม่เครียดนะครับเครียดมากๆเลยนะครับตอนนี้ สถานการณ์ตอนนี้คือเครียด ว่าเฮ้ย สิบสามถ้าออกมาเป็นยกแก้วขึ้นมาเนี่ย สังคมต้องย้อนอ่า ทุกอย่างมันจะย้อนสอนเข้าตัวกูหมดเลยกูทำไงดีว่ากูทำไงดีว่าสังคมก็จะมองว่ากูเป็นคนใส่ร้ายคือเครียดนะ นะยิ่งตอนนี้นะครับไอ้คนส่งพระไม่ออกมาตอบโต้ด้วยยิ่งเครียด เครียดจริงๆนะครับ เครียดจริงๆในนิทานนะครับย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทานเรื่องสมมุติเนาะทุกคนตอนนี้เครียดจริงๆนะครับ เออ เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกท่านครับ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในวันนี้คือนางเนี่ยทุกข์ใจ ไม่มีที่ปรึกษา ไม่มีเพื่อนข้างกาย นะมันเครียดไม่รู้ว่าเครียดจนลงกระเพาะ นี่นะครับ นี่แหละผมบอกแล้วเวรกรรม เวรกรรมเรามันมีจริง ไม่ต้องไปรอชาติหน้าหรอกครับ ชาตินี้นะครับ เวรกรรมมาทำงานแล้ว นะครับขอให้มึงนะครับ นะ รับกรรมกับสิ่งที่มึงทำเอาไว้และอีดำอีดำมาลัย นะ นี่คือผลกรรมที่มึงต้องทำมึงนี่มึงต้องต้องจำต้องจดจำไปจนวันตุยว่า เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมันเกิดมาจากมึงทั้งนั้น ถึงตุนจะให้มึงสงสัยแต่ถ้ามึงไปคัดค้านว่าหนูไม่สงสัยคนส่งพระ ทุกอย่างมันก็จบ มันจะออกมาดีกว่านี้แต่มึงกลับไปตามเกมตุนแล้วมึงก็พยายามจงใจที่จะใส่ร้ายคนส่งพระอยู่แล้ว มึงจำคำกูไว้นะครับมึงจะไม่มีวันเจริญ กับการที่มึงทำให้ครอบครัวครอบครัวหนึ่งต้อง ต้องต้องพังพังยังไงพังทางด้านสังคมสังคมมองหน้าตาหน้าว่าเป็นจำเลย วันนี้ มึงตกเป็นจำเลยป่าละเมาะบ้าง แล้วอีกไม่นานครับมึงก็จะต้องโดนคดีอีกหนึ่งคดีกูประกาศตรงนี้ว่าอีกไม่นานมึงจะโดนคดีอีกหนึ่งคดีความ มึงจำคำกูไว้ มึงจะเจออีกหนึ่งคดีความกูย้ำให้ตรงนี้มึงจะเครียดมากกว่านี้อีก นะครับมึงจะเครียดมากกว่านี้อีก มึงจำคำกูไว้นะ เออ มึงจะเครียดเมื่อมึงจะต้องโดนคดีความเพิ่มอีกคดีมึงโดนคดีนะครับอีกไม่นานครับมันจะโดนคดีคดีอ่าให้การเท็จเจ้าพนักงานอีกหนึ่งคดีแล้วเร็วๆนี้มึงจะโดนคดีเพิ่มอีกหนึ่งคดีความ มึงรอติดตามชมนี่คือเวรกรรม มึงทำคนอื่นได้คนอื่นก็ทำมึงได้ ฝากไว้ให้มึงคิดพิจารณาดีให้ดีๆนะ อีดำมาลัย ถึงเวลาแล้ว ที่มึงจะต้องจม พินาศกับสิ่งที่มึงทำระยำตำบอลไว้คนอื่น มึงทำคนอื่นได้มึงอย่าคิดว่าคนอื่นจะทำอะไรมึงไม่ได้นะดำมาลัย อย่าคิดว่าคนอื่นเขาจะทำอะไรมึงไม่ได้ มึงทำคนอื่นได้คนอื่นก็ทำมึงได้เช่นกัน ฝากไว้คิดพิจารณา ให้ดีๆ นะครับวันนี้มาถึงเวลาของมึงแล้ว ฝากไว้ด้วย คนระยำตำบอลอย่างมึงต้องเจอแบบนี้ นิทาน